บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออีหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจักสิบเทื่ออีกยี่สิบเทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ยมันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับบ่ได้บอกว่าเฮ้ยมึงบ่ต้องไปสู่มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้วกลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ยมันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ยกลับมาบ่แม่นครับแต่ละคนมีภาระหน้าที่บ่คือกันแต่ละคนมีจุดมุ่งหมายในชีวิตที่บ่คือกันแต่ว่าวิธีการแต่ละคนน่ะมันอาจสิต่างกันนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าความ
我总在每一个黑夜想你，嘲笑自己傻得可以，没懂得珍惜，那么轻易。